โอเคครับ ใน Energy Meter Smart Meter เราก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ นี่ครับสองเส้นต่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็ clamp นะครับ ดูว่าเราจะใช้งานยังไง ก็ในวงจรเราจะมีชุดเบรกเกอร์ใช่ไหมครับ อุปกรณ์ที่เราต้องการจะวัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปลั๊กนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะมีเส้นที่เป็นสีแดงนี่นะครับ จากตัวนี้นี่ครับสายเปล่าๆสีแดง เราก็จะใช้ในการวัดลายนะครับ ก็สามารถต่อไปได้เลย โอเคนะครับ โอเค อีกเส้นหนึ่งสีดำก็เป็น neutral นะครับ แล้วเสียบกับ neutral นะครับ โอเค สีแดงต่อกับลาย สีดำต่อกับ neutral นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ คล้องกับลายนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการต่อ โอเคครับ เราไปดูวิธีการต่อกับตู้ไฟบ้านเราครับ เพื่อวัดไฟทั้งบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ผมทำไว้ผมเอามาติดตั้งเรียบร้อยแล้ว นี่มันจะมีอยู่สองเส้นที่เป็นลายกับ neutral ใช่ไหมครับสีหนึ่งเส้นหนึ่งก็ neutral นะครับก็มาต่อกับบาร์นี้นะครับนี่ครับเป็น neutral ครับ เส้นหนึ่งก็จะมาต่อกับบาร์นี้นะครับ ผมก็เอามาขันต่อแค่นี้ครับ อีกเส้นหนึ่งผมก็ต่อใต้เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ นี่ครับเป็นสองเส้น ส่วน clamp ที่คล้องก็คือผมก็นี่ฮะเอามาคล้องกับเส้นไฟที่มาจากการไฟฟ้านะครับ เข้าแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ครับต่อมาการที่เราจะใช้งานเชื่อมต่อระบบครับ ก็อันดับแรกก็ให้เรามาคลิกกันเองครับ ในโฟลเดอร์ที่เรามีอยู่ก็คือ คิว อาร์ code นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ทิ้งลิงก์โฟลเดอร์ไว้นะครับ โอเค นี่ครับจะมี คิว อาร์ code ก็เดี๋ยวเรามาเปิดที่แอป Blynk ของเรานะครับให้เรากดตัวนี้นะครับ นี่มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ที่เป็นตัว คิว อาร์ code นะครับ ก็ให้กดหนึ่งครั้ง นี่เราต้องการจะเพิ่มบอร์ดใช่ไหมครับให้กดตัวนี้นะครับ โอเค พอเราสแกนเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นโปรเจกต์ของเราขึ้นมา ก็คือนี่ฮะล่าสุด sfe นะครับ นะครับ ก็ให้เรากด หนึ่งครั้งจะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วกดตรงนี้หนึ่งทีนะครับ เราจะเห็นว่าเราจะได้ โทเค็นมันขึ้นมานะครับ ก็ให้เรา กดหนึ่งครั้งเพื่อ copy มันมานะครับ โอเค โอเคครับ ให้เราเปิดฝาก่อนนะครับ เราจะมีจุดสวิตช์ด้านข้างนะ ให้เรากดเปิดก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็ ให้เราเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ของเรานะครับ เมื่อกี้เราปิดเราปิดไว้เพื่อให้เราจะติดตั้งใช่ไหมครับ แล้วก็เปิดหนึ่งครั้งครับ เราจะมาดูเห็นเห็นหลอดไฟตรงนี้นะครับ แอล อี ดี ติดค้างครับ ครับ มันจะกระพริบ อ่ากระพริบระดับอีกครั้งนึงนะครับ อ่า นี่เราให้เรากดสวิตช์ข้างๆ ปิดหนึ่งครั้งนะครับ โอเค จากนั้น ให้เรามาดูที่ เครื่องของเราในการ สแกนหา Wi-Fi นะครับ ผมก็จะสแกนหา Wi-Fi นะครับ แล้วก็จะ refresh นะครับ จนกว่า นี่ครับ เราก็จะเจอตัวนี้ครับ เขียนว่า config Wi-Fi นะครับ sfe Smart Board ศูนย์หนึ่ง config Wi-Fi นะครับ ให้เรากด ครับ มันจะมี หน้าจอเด้งขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากด config Wi-Fi เราก็เลือก Wi-Fi ของเรานะครับ โอเค ผมก็จะใส่ Wi-Fi แล้วก็ใส่รหัสของผมนะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ไม่งั้นมันจะเข้าไม่ได้นะครับ โอเค เรากดไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็ให้เรา กดปิดเบรกเกอร์อีกครั้งนึงนะครับ นี่กดปิดไฟเลี้ยงไฟก็ดับไปแล้ว แล้วให้เรามากดเปิด สวิตช์นี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็กดเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ พอเรากดเปิดใหม่แล้วเราจะเห็นไฟค้างนะครับ เราจะดับอีกทีหนึ่ง จะกระพริบ เราก็จะดับอีกทีนึงนะครับ ครับดับอีกทีหนึ่งเราก็รอจนกว่ามันกระพริบทีทีเลยนะครับ นี่ครับมันจะกระพริบทีที ยาวต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ให้เรามาดูที่โทรศัพท์นะครับ นี่นะครับ อ่าที่โทรศัพท์เราก็จะเจอตัวนี้นะครับ sfe Smart Board ศูนย์หนึ่ง Setting ขีด Blink นะครับ ก็ให้เรากดเลือกตัวนี้ โอเค ครับก็จะเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วกับ Wi-Fi เราก็จะมาดูครับก็จะเห็นนี่นะครับว่าจะขึ้นว่าเราเตอร์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด นะครับ จุดสี่จุดหนึ่ง แล้วก็กด go นะครับ โอเคเราก็จะเห็นหน้าจอนี้นะครับ โทเค็นนะครับ ที่เราจะสามารถ copy ได้จากกดตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับ โทเค็นนะครับ ก็กดหนึ่งทีมันจะ copy นะครับ แล้วก็เอาไปวางครับก็ให้เรามาวางตรงนี้นะครับอ่าจากนั้น ไอ พี address นะครับ ก็ถ้าของใครเป็นใช้เป็น Raspberry Pi ที่เป็น server ส่วนตัวนะครับ ก็ให้พิมพ์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองแปด นะครับ แต่ถ้าของใครเป็น server ฟรีนะครับ ก็ให้ไปเลือก ไอ พี ที่เป็น server ของเขานะครับ โอเค อ่าส่วน port นะครับ ก็ให้เราใส่เป็น แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับผม แล้วให้กด submit นะครับนะครับ ก็ดูให้ดีนะครับว่า ไอ พี ของเราใช่หรือเปล่านะครับ โอเค
หลังจากนั้นก็ให้เราทำการปิดสวิตช์นี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ
ตาม เราก็ให้เราเปิดปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ใหม่ครับ เปิดปิดไฟเลี้ยงตัวนี้ใหม่นะครับ โอเค นี่นะครับ ก็น่าจะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว โอเค ต่อมาก็ให้เราต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อ Wi-Fi ที่บ้านเรา แล้วเราก็ ครับมาดูที่ Blynk ของเรานะครับ ว่าเชื่อมต่อหรือยัง เราให้กด run นะครับ กดตัวนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่เชื่อมนะครับ โอเค ตอนนี้ connect เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ก็ทำการต่อเรียบร้อยแล้วครับนั้นก็ให้เราทำการปิดฝาอะไรให้เรียบร้อยในการเสร็จสิ้นแล้วครับ